ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมีหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระนางพญา มาให้พี่ๆได้ชมกัน เป็นพระนางพญาหลวงพ่อกวยนะครับ ลักษณะองค์พระก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ ทรงสามเหลี่ยม พุทธลักษณะนั่งปางมารวิชัยนะครับ แล้วก็ องค์หนึ่งนะครับก็จะเป็น ฐานเหมือนกับ เป็นคล้ายๆฐานขีดแต่ว่าดูจากฐานแล้วน่าจะเป็นฐานเม็ดไข่ปลานะครับเห็นไหมครับ ผมขออนุญาตเรียกเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ เพราะว่าเป็นกลมๆถ้าเป็นฐานขีดจะมีลักษณะขีดเหมือนองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานพิมพ์ฐานขีดนะครับ อ่า องค์นี้ลักษณะ พระพักตร์ขององค์พระจะ เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ของหลวงพ่อกวยแท้ทั้งสององค์นะครับ พระรับประกันครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบ พระหลวงพ่อกวยนะครับ พระนางพญาในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ลักษณะพระพักตร์ขององค์พระจะมีความใหญ่กว่าหลวงพ่อจงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอันนี้อันนี้ของหลวงพ่อจงนะครับ น่าจะเรียวแหลมนะครับ ส่วนหลวงพ่อกวยนี้น่าจะใหญ่นะครับ กว่าหลวงพ่อจงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นความแตกต่างกันในยุคนั้นนะครับ เพราะว่า พระเกจิที่ ท่านสร้างนะครับสององค์นี้ อยู่ในยุคใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ในยุคเดียวกันนะครับ ท่านจะสร้างพระนี่ก็คือลักษณะคล้ายกันนะครับ พระนางพญาแต่จะมีความแตกต่างกันอยู่ อันนี้คือในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าแต่ว่าพระนี้เป็นพระปั๊มจากโรงงานนะครับ เหมือนกันนะครับสันนิครูบาอาจารย์หลายท่านก็ก็กล่าวไว้นะครับ ว่าเป็นพระน่าจะปั๊มจากโรงงานเดียวกันก็มีนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับนี่แต่ว่าพระเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนี้ นะครับ ผมอันนี้ผมไม่กล้าการันตีนะครับว่า วงการเขายอมรับหรือเปล่า หรือว่ายอมรับแล้วยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับ ผมก็ไม่ไม่ไม่กล้าการันตีนะครับ แต่ว่ารู้แต่ว่าพระเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนี้พุทธคุณสูงมากนะครับ เป็นพุทธคุณที่สูงมาก นะครับ สูงจริงๆนะครับ หลวงพ่อกวยทุกรุ่นนะครับ พระหลวงพ่อกวยไม่ว่าจะเนื้อดินเนื้อผงน้ำมันเนื้อ ผงใบลานนะครับ พระเหรียญนะครับ ท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่รายละเอียดลึกนะครับ เพราะว่ากลัวคลิปยาวเกินไปนะครับสององค์นี้คือพระแท้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะใบหน้าจะ อิ่มเอิบชัดเจนนะครับชายจีวรขออนุญาตครับนี่นะครับสังคตินี่จะเห็นชัดนูนเด่นนะครับนี่ มือก็จะชัดนะครับเห็นไหมครับมือนี่เห็นเป็น นิ้วเป็นนิ้วหัวแม่โป้นะครับขออนุญาตเรียกหัวแม่โป้นะครับนี่ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับใบหู แล้วก็จะมีคราบ พวกคราบ ขึ้นมานะครับดูเผินๆเหมือนพระกุนะครับเพราะว่าพระผ่านกาลเวลามาหลายปีแล้วนะครับนานแล้วนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรอยตอกตัดนะครับ รอยตัดนี่นะครับรอยตัด ขออนุญาตเรียกก็เหมือนคล้ายรอยตอกตัดนะครับแต่เป็นน่าจะเป็นรอยตัดแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตัดนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ นี่นะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ สวยนะครับเห็นไหมครับ เส้น สังคตินะครับผ้าสังคตินี้ยาว เป็นสันนูนคมชัดนะครับ นี่รับประกันแท้นะครับองค์นี้ ก็ราคายังไม่แรงนะครับเล่นหากันเช่าหากันราคายังไม่แรงแต่พุทธคุณนี้โอ้อย่างกับพระหลักแสนหลักล้านเลยนะครับสุดยอดมากครับหลวงพ่อกวยอันนี้เห็นไหมครับพระเกศชัดเห็นไหมครับสวยเป็น เป็น เป็นม้วนเลยนะครับ ใบหูขององค์พระ พระพักหน้าชัดเจนนะครับอันนี้พระแท้นะครับ เป็นพระที่ผมรับประกันเลยนะครับว่าแท้ถ้าพี่ๆท่านใดเห็นก็ คิดเป็นพระแท้มองแวบเดียวรู้เลยเป็นพระแท้นะครับนี่เห็นไหมครับสังคติชัดเจนนะครับนี่ คมชัดเลยนะครับแล้วก็นั่งอยู่บนฐาน อ่าผมก็ย่าเรียกเป็นน่าจะเป็นฐานบัวแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่ๆเขาเรียกฐานอะไรกันนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมคิดว่าท่านจะทำเหมือนเป็นฐานบัวนะครับนี่ครับ นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับสวยงามจริงๆนะครับองค์นี้ด้านข้างก็จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับอยู่ เป็นพระปั๊มนะครับสันนิษฐานว่า น่าจะจ้างโรงงานปั๊มสมัยก่อนนะครับแล้วก็หลวงพ่อท่านก็จะเอามาปลุกเสกนะครับ ไม่แน่ท่านก็อาจจะทำบล็อกที่วัดนะครับปั๊มอันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเพราะว่า หลายปีมากนะครับเกิดไม่ทันนะครับพี่ๆครับแต่รู้ว่า การันตีว่าเป็นพระแท้นะครับนี่การันตีเลยว่าเป็นพระแท้นะครับพิสูจน์ ได้เช็คได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆผม นำพระอะไรมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ได้ชมฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมองค์นี้ผมมีแบ่งนะครับสององค์ของหลวงพ่อกวยนะครับมีแบ่งราคา กันเองนะครับราคากันเองไม่แพงนะครับพี่ๆครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ